สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองนะครับ พี่น้อง วันนี้ พาพี่น้องชมกับรถ Toyota Corolla Altis นะครับ ผมลงไปแล้วสองคลิปนะครับผม ก็จะมาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ สาเหตุคันนี้นะครับ ผมที่เจ้าของวางเครื่องใหม่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ผมเพราะว่า รถเครื่องเดิมนะมีแค่ประเก็นไหม้นะครับ ผมเดี๋ยวทีนี้ เขาไปเจอช่างนะครับไปอ่าพี่เขาไปเจอช่าง อ่าช่างบอกว่าให้ยกเครื่องใหม่เลย ก็ทางเจ้าของรถก็เชื่อนะครับ ก็เลยยกใหม่นะครับ ผม อ่าทีนี้ก็ไม่ได้ว่าจะขายหรอกนะครับ ผมเจ้าของโทรมาหาผมกับเล่นๆก็ไม่ได้ว่าจะขายหรอกผมว่าพี่ขายผมเถอะ นะครับ พี่เขาใจดีเขาเลยขายให้ นี่ นี่ครับเครื่องมันก็ตัวนี้เลยเครื่องแห้งๆเลยนะพี่น้องนะเครื่องแห้งเลยเครื่องไม่ได้เป็นอะไรนะถ้าต้องการเครื่องเดิมเดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องเดิมให้แต่ผมเปลี่ยนมาเกณฑ์ฝาสูบให้นะครับ จริงๆนะเครื่องมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ ผมแต่ช่างเขา ไม่เข้าใจว่าช่างเขาขี้เกียจทำหรือขี้เกียจรื้อหรือเปล่านะครับ เขาก็เลยให้ซื้อเครื่องใหม่เลย จริงๆนะเปลี่ยนโปรแกรมไม่กี่ตังค์นะครับ ผมสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ เปลี่ยนโปรแกรมไม่กี่ตังค์ใช้งานได้เลย ดูนะพี่น้องเครื่องเดิมที่มากับรถแห้งแห้งมากนะครับ ผม แต่ช่างเขาแนะนำให้ให้ยกใหม่ ผมก็ไม่เข้าใจช่างเหมือนกันว่าทำไม อ่าแทนที่จะประหยัดค่าซ่อมให้ลูกค้าแต่ยกเครื่องใหม่ ก็ถ้าไม่ต้องการเครื่องใหม่ก็เอาเครื่องเดิมขึ้นได้นะครับ ผมนะฮะสำหรับท่านใดที่ อ่าต้องการอ่าเครื่องเดิมนะครับ ผมนะเครื่องเดิมอันนี้เครื่องเดิมมากับรถเลยนะครับ ผมเครื่องที่ใส่ใหม่ก็เครื่องเครื่องตรงรุ่นเลยนะครับ ผมเป็นเครื่องพันแปดนะครับ ผม อ่าเครื่องตรงรุ่นเลยแต่แค่ซีซีมันเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมเป็นพันแปดนะครับ เครื่องรถนี้สุดยอดนะครับคันนี้นะครับใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ผมการันตีให้เลยไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับ นิ่มหมดเลยนะครับ รถพร้อมใช้เลยนะครับพี่น้องนะครับรถพร้อมใช้ เอากุญแจรีโมทปลดอันนี้นะ นะครับรถพร้อมใช้มากเลยนะครับ ผม นี่นะครับ พี่น้อง หากท่านใดสนใจมองหารถไว้ในครัวเรือน นะครับ ผมก็ อ่ารีบเลยนะครับ ผมสำหรับคันนี้นะครับ ผมนะฮะไม่ได้มีมาบ่อยนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นอ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับใบอินวอยใบคุมเครื่องนี้น่าจะรอประมาณสามสิบวันถึงหกสิบวันนะครับ อันนี้ผมบอกเผื่อๆไว้นะครับ ผม อ่าเพราะว่า จริงๆนะได้มาแล้วแต่ว่า ทางร้านเขาพิมพ์พิมพ์ตัวเลขผิดนะครับ ผมนะพิมพ์ตัวเลขตกก็ก็เลยต้อง อ่าเอาไปส่งไปแก้คืนนะครับ ผมนะ นี่นะครับ สุดยอดเลย โปรเจคเตอร์สวยๆนะครับ ผมนี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เครื่องดีมากนะครับ ช่วงล่างแน่นเลย เกียร์นิ่มขับ speed อ่าขับ speed แรงๆเลยนะครับ นี่ ท่านใดสนใจมองหารถใช้นะครับ รีบเลยนะครับ ผม อ่า หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทครับ ดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผม โอ้แค่ตาไฟชุดนี้ก็คุ้มเลยนะครับ ผม หน้าสองพันสิบเจ็ดนะครับ ผมโอ้สุดยอดสุดจัดเลยนะครับ ผม พี่น้องท่านใด อยากได้ก็โอ้โหรีบเลยเด้อนะครับรถคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ ผม <coughs> รถไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับคันนี้ ขับดีเลยนะครับผมลังเลก็ไม่ได้รถขี่นะครับผม นะฮะใครลังเลก็ไม่ได้รถขี่นะครับ สุดยอดนะครับสุดยอดเลยนะครับนี่ โอ้สวย